สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ พามาดู ลูกเชอรี่นะคะ นี่ค่ะ กำลังสุกเต็มต้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ พามพามพามนี่ค่ะ ดกเต็มต้นเลยนะคะ ทั้งสีแดงนี่ โอ้โห ลูกใหญ่ๆ หวานหวานขอชิมหน่อย ถ้าอยากรู้ว่าหวานจริงแค่ไหนนะคะ เพราะว่ายังไม่มีต้นพิสูจน์นะคะ ยังไม่มีลูกนะคะ ก็ ลองถาม เฮียป๋องกับคุณนายนกได้นะคะ ว่าหวานหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนั้นมาก็คือลูกเขียวยังไม่แก่ แล้วก็แดงแบบนี้นะคะ ยังมีไม่เยอะนะคะ แต่ก็พอให้ได้ชิมนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยลูกหวาน นี่ค่ะ ใสๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหวานทั้งหอมเลยนะคะ ตอนนี้แม่ไร่วังพยอมก็ตอนไว้ใหม่นะคะ ส่วนกิ่งที่ บอกว่าตอนและตัดกิ่งปักชำนั้นจำหน่ายไปหมดแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ต้องรอกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ แดงเต็มต้นเลยนะคะ ไม่ได้มาเก็บนะคะ เพราะตอนนี้ลมแรงมากๆนะคะ อันนี้ก็ตอนมาได้ เดือนหนึ่งแล้วนะคะ แต่รากยังไม่ออกนะคะ ประมาณ2 เดือนครึ่งนะคะรากเขาถึงจะออกพอที่เราจะตัดปักชำได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เชอรี่หวาน กำลังดกๆเลยนะคะอุ้ยลูกนี้ก็น่าชิม เดี๋ยวขอชิมหน่อยเนาะ ว้าวลูกนี้ก็ใสน่ากินเหมือนกัน ทุกอย่างหวานอร่อยหมดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้พริกเกลือนะคะ เพราะว่ามีรสหวานอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ พามาดูเชอรี่หวานนะคะ ลูกดกๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ยังเขียวนะคะ นี่อันนี้สุกแล้วนะคะ แดงๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเชอรี่หวานนะคะกำลังออกดอกดก และก็จะมาบอกว่าตอนนี้ได้ตอนกิ่งชำไว้ใหม่แล้วนะคะ ก็รอให้รากออกนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ